สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง หาก็ขึ้นมาแต่ไปสอนแหง่งอยู่ในหนองหั่น ลืมว่าไปบอกพ่อน้องมอสว่าให้มาสู่ตอนเช้า สิไปเอาปุ๋ยเด้
แม่น
เสียงรถไถ รถไถผู้ใด รถไถผู้ใด เห็นว่าเป็นรถไถละบ่าว นั่นแหละ
สบายดีเด้อพี่น้อง
สิไปเอาปุ๋ยพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ 10 สอบ 10 สอบ มันไปเอาปุ๋ย คนละ 5 สอบกับพ่อน้องมอส
แม่น
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นั่นแหละ เดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันก็ได้ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่เด้อ ที่ซื้อปุ๋ยให้ มันก็เคยซอยทุกปีหั้นแหละ ปีที่แล้วเพิ่นก็ซอยครอบครัวน้องมอส แล้วก็ซื้อรถไฟฟ้าให้ แม่น ก็ซอยเฮานำปุ๋ยหลายๆ อย่างนั่นแหละ
แม่น ขอบคุณคุณยายหลายๆ เด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อคุณยายเด้อ พอดีคุณยายเพิ่นกลับไทย
กลับไทย
กลับบ้าน ก็เลยฝากเงินมาซอย
ขี่รถไถไปนำ
ทั้งสองครอบครัว
เดินทางพี่น้องเอ้ย ไปเอาปุ๋ย พ่อน้องมอสเป็นโชเฟอร์รถ เอาอยู่ฮ้านยายเขียวแหละพี่น้องเอ้ย ฝนก็มืดคือซื่อๆ จักสิตกบ่ตก มืดคือซื่อๆ อะ มันอยากซิ่งข้างหนึ่งบ่รถนี่ ยางอ่อนข้างหนึ่งเนาะ บ่แม่นยางของแท้ เออ เออ จักเบาไปหนาบ่ ฮอดหมู่บ้านนาโมงพี่น้องเอ้ย เอาปุ๋ย วัดบ้านนาโม เรียกรถใหญ่เด้อ ใหญ่มาทางหลัง ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย โกดังปุ๋ย
โกดังไปเลย
เอาซุบเข้าโลดแล้ว ถอยซุบเข้าในโลด มันจั่งย่อง่าย
มาคักไปเลือดไปเลย เขาอยากเคาะ
ซื้อปุ๋ยถ่าฝน เตรียมดำมาแล้วกันฝนตก <laughs> ฝนยังบ่ทันมา เอ๊ะ ตรงกับ บ่ฮัก เออ
สบายดีพี่น้อง ทุกคน ร้านไส้มาอุดหนุนปุ๋ยเนาะ
แม่
เอาจักสอบร้อย
เอามงกุฎ 10 สอบ
มงกุฎ 10 สอบ หามเองมา หามเอง
ปุ๋ยตามมงกุฎเนาะ มาฮอด
เดี๋ยวสอบถามราคาปุ๋ยแล้วก่อน
แม่นเบิดแท้นี่ลูก
หมอนี่นั่นแนวใด
อันนี้บ่หามเด้อ หมอนี่สิลื่นเด้อ สิลื่น 10 บาทเด้อ ขึ้นได้ ขึ้นตัวนี้นะ ตัวนี้ 890 ลูก ตัวนั้น 880 ปะหลุด
หมอนี่เด้อฮะ
ตามมาขึ้นมาลงลูก ตัวนี้บ่ 1,070 บาทลูก
ว่ากระต่ายขาวเหรอวะ ตัวนี้ เร่งหมาก
กระต่ายหมาก
เร่งหมากตัวนี้ อีแตนนี่เด้อฮะ
อีแตนนี่ อันตกอยู่ 800 820 ก็ได้ลูก
หมอนี่เด้อ
หมอนี่ 850 หมอนี่ ขึ้นอีกหมอนี่ วางนี่ลงทำอิฐแล้วก็ขึ้น ต่อมาลง ลงมาขึ้นอีก
16 88
16 88 16 20 เลยเด้อ
16 20 บ่ลูก เด้นี่ นี่นี่
16 20
16 20 นั่นก็ 130 ลูก
ตัวนี้แฮงแพงกว่าหมู่
แพงกว่าหมู่
แฮงแพง
หนัก
เอาตัวใดลูกบาทนี่
เอามงกุฎ มงกุฎทองนั่นแหละ มงกุฎ
ถือว่ากรรมกรเองเด้อลูกเด้อ
โดย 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 โดย
กรรมกรเองนะ
โดย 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 โดย
กรรมกรกับลูกค้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ กรรมกรลูกค้านำกัน
ห้านเรียบร้อยแล้ว บ่าวดาวพามาฮอดบ้านปุ้ยแล้ว
งานเขางานเขานัก10 สอบพี่น้อง
เด้อเด้อ
10 สอบ อ่ะย่อปุ๋ยก่อนบ่นะ
ก็8,000 8,800ต่อลูก
ถือว่า แล้วนะพี่น้องเอ้ย
ตกอยู่ 8,800
จ่าย จ่ายมานี่ด้วยหรือเปล่า นำเงินด้วยนี่
8,800เนาะ
8,800
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
8,800
เอาออก
10ใบพอดี
8,800จ่ายไป 9,000
8,800 ฮะ
เอาออก 1,100ลูกเออ
ไป 9,000 8,800
นี่ได้รับแล้ว
ร้านมาอุดหนุนเนาะหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีก็ขอบคุณละลายอยู่ดีแม่งอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ
ก่อนอื่นก็ขอบคุณหลายๆเด้ อป้าเด้อ
แล้ว
สุขภาพเข้มแข็งอยู่กินอยู่ท่านสางกินสางท่านนะ หมันยืนเรื่อง
มันยืนร่ำรวยร่ำรวย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9,000เนาะ
แม่
เด้อ
ทอน200ลูกเนาะ
แม่
ฝนก็อีโต้พอฝนบาดหลังจากมาปุ๋ยแล้วเป็นสีกับคึ้มเด้อป้าลุง
อืม มันตื่นมาโลด
สีกับคึ้ม
<laughs> อาชักไปก่อนเนาะ
เป็นสีกับคึ้มได้บาดนี่นะ
น้ำเย็นอยู่บ่ปะ
น้ำเย็นบุลุมี
เดี๋ยวพอน้องเนื้อว่าแซ่ก้าเด้อบ่าวเอ้ยว่า สอบแรกไม่ได้2 เดือน
ไปกินน้ำเย็นคือว่าได้ปุ๋ยแล้วก็กลับเฮากับพี่น้องเอ้ย10กระสอบ ก็เพิ่นลดให้อีกตะกี้เพิ่นขายอยู่900แล้วก็เพิ่นลดลงมาให้880บัด หรือว่าเป็นอยู่8,800
แล้วก็มันราคา
จักหน่อยฮอดยามดำนาเขาเจ้าก็ขึ้นอยู่เด้อ
900ปลาย
ขึ้นราคาอีกแล้ว เพราะว่านาเฮาใส่อยู่ประมาณ7สอบ เฮาซื้อไปหว่านก้าละสอบหนึ่ง ตอนเฮามาเอานั่น900 890ตอนนี้มันก็ลงมาอีก เบิ่งมืดฝนพี่น้องคือสิตกอยู่ดอกแต่ว่าบอกให้เราบ่าวแซ่เขาปลูกไว้โลด อันนี้ เขาหน้าหวานเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย กำลังออก ก็พอปานนั้นแหละไก่กินเนาะ ฝนกับฝนบ่ตกบัดนี้ นี่สิเป็นเฮือนป้า นี่สิเป็นดินเฮาที่เฮาซื้อไว้พี่น้อง ดินนี่ก็ เพื่อถมเพื่อหยังแล้วเบิดแสนเลย เบิดแสนเลยพี่น้องเอ้ยเบิด150,000ว้า ถือว่าหนักเติบ 500 โลพี่น้องเอ้ย 10 กระสอบ 500 กิโล พ้อกันอยู่เถียงนาพู้นแหละพี่น้อง ฮอดเถียงแล้วพี่น้องเอ้ย
มาฮอดแล้วบาดนี้ เออ บักหำ
เบรก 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 นี่ นี่ ถอยมานี่ เออ ถอยมานี่ ฮอดแล้ว ใจ๋ หากะตื่นบ่ <laughs> ตื่นนอนละคานอยู่บ่ ฮะ
คาน
คานเลาะอยู่ เห็นว่ารถไถนะ แต่นะฮะ เออ ลาวอยากเปลี่ยน ลาวอยากเปลี่ยนอันสีนี่ ลาวเคยใส่แต่อีแตน ตัวนี้ลาวอยากได้อยู่ มันคักลาว เบรก พอ
โอ้ ขับรถไถก็บ่อยากคล่องไปแล้วเด้อ <laughs> ปะลุง ถอยหน้าถอยหลัง
เดี๋ยวก็คล่องเอง กันเลยเนาะบัดนี้
โดย โดย โดย
อยากได้แบบนี้แหละลาว
เป็นแต่บ่ห้ามบ่ได้หายบ่คือ
โอ้ คนบ่มักไห้เด้ คนบ่ค่อยมักไห้ดอก
โอ้ พระเอก
คิดว่าลาวสิเอาสอบสีฟ้าเด้
เออ ปุ๋ยกระต่ายแล้ว
เออ
เอาไปหยังนะ งามแต่ใบ บ่ได้มีผลอีก
เออ
เร่ง ปุ๋ยเร่งอะนะ ตอนเฮาดำไปแล้วเฮาเร่ง เออ ใบลายแล้ว
ใบลายมันบ่ได้
มันงามใบแล้วนะ
จะเป็นพวกผักพวกหยัง เออ แม่น
งามใบ โอ้กระต่ายมุมราคาสูงโคตรดีนะ
พันปลาย
พันปลายผู้
พันราคาพัน
1,050 บาท
ปาด
บาทเนาะ
ใส่มุม
ยอดกระต่ายมุม สุดยอดปุ๋ย
แต่ละปีจักสอบปู่
ปีแรกได้ใส่สี่ สี่เดี๋ยวพอดีไปหาลอกกี่สอบกี่ที่เนี่ยได้อีกสอบหนึ่ง
เป็นหา อ๋อโดย
โดยปีนี้ยังบ่มีปีนี้สอดแห้งปีนี้
ยังใครเนอที่คุณยาย
โดยจะว่า ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคุณลายเด้อป้าเด้อ
โดย
ที่ช่วยเหลือครอบครัวของผมมาโดยตลอดเนาะ
แม่น
บ่ว่ารถบ่ว่ายังทุกสิ่งทุกอย่างได้น้ำป้าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ขอให้ป้าปราศจากโรคภัยร่ำรวยรวยเด้อป้าเด้อ
สาธุอยู่ดีมีแห้งเนาะ ทำด้วยกว่าเก่า
โดยโดยโดย
คุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
เมตตาช่วยเหลือทั้งสองครอบครัวเลย
ป้าแดกกับเมื่ออากาศอันน่ะพอน้อง เนื้อปลาไห่หาโลกก็ได้เห็ดปลาแดกเลย
เฮากับเฮ็ดปลาแดกคือกัน
โดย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  ยังว่าทุกสิ่งทุกอย่างโอ้ปราศจากโรคภัยร่ำรวยรวยเด้อป้าเด้อ
สาธุ
ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
ยังมีอีกได้ปู่ ยังมีอีก <laughs> ยังมีอีกคือ
พัน
เพิ่นให้1,000ปู่
เอาไว้
ไว้รับของเพิ่นยังสิส่งของมาให้
โอ้
รับของ
ขอขอบคุณหลายเด้อป้าเด้อ
เออโหลดปู่
ร่ำรวยสุขเย็นเด้อ
โด
ท่านที่ได้ขอได้สิ่งนั้นสมบัติปรารถนาเด้อป้าเด้อ
ย สาธุ
ร่ำรวยร่ำรวยภาษาโลกไฟ
โดย เพิ่นยายไว้ให้เพิ่นสิฝากของมาให้ปู่ ยังจัดเตรียมของอยู่
โดย
นี่
ถ้ามันเหลือก็จะไปซื้อพานไผ่
คือกันอะไรทั้งเฮานี่ก็ได้
เรียบร้อย
ฮะ
เขียนคักเขียนแน่จนเบี้ยว
คือกัน
เฮาก็ยังสิไปซื้อพานไทยคือกันนี่
พันขี้เมาน่ะจนปักบ่ได้แล้วเงียงแต่
พัดที่เมาเขาบอกมันได้เป็นแขกตะกะแตนล่ะแต่ว่าพานแล้วมันเล่งเซงเล่งเซง
บ่ว่าสิเป็นของเฮาเหลือตัวนี้ มันเบิดแล้ว ไถจังว่าอุ้ยไถยากขนาด
มาห้ามกันแน่ปู่พ่อพ่อมาห้ามเหรอ เออ
แนมเบิ่ง ไป
ปู่ขับรถไถบ่คล่องปู่ก็ขับแต่เฮือนมันน่ะ
อื
คนบ่ค่อยได้ขับเฮือน
ม เลย
เอาล่ะเด้อป้าลุงเด้อ
โดยขอบคุณหลายๆเด้อคุณยายเด้อ ไปบัดนี้ ดีมีแห้ง ให้ดาวครับให้ติปู
ถอยบ่าวหน้าหำ
อืมดาวครับบ่เก่ง
คล่อง บ่าว นี่จะถึงไถหน้าเลย แล้วบ่ได้ปล่อยขับแต่เฮือนมัน
มืดฝนอยู่มื้อนี้ ขอบคุณครับคุณยายเร็ว ขอบคุณครับคุณยายที่ซอยเหลือ ขอบคุณคุณยายทางสวีเดนนำเด้อ ให้เบิ่งบางหามกะ คุณ FC นำที่คอยรับชมคลิปให้โดยตลอด กดให้บัดนี้
บ่อยากกล้าเด้ บ่อยากกล้าเด้มันน่ะเนาะ คนหนึ่งเลยครับตัวหนึ่ง
แม่น ไปบ่ บักหามไปบ่